สวัสดีครับทุกคนสวัสดีตอนบ่ายๆนะฮะช่วงบ่ายสามครึ่งนะฮะ บ่ายสามโมงครึ่งผมได้มีโอกาสเดินออกมานะก็เลย ออกมาถ่ายคลิปให้ทุกคนเห็นนะครับชมบรรยากาศ ของท้องถนนนะฮะชมบรรยากาศของท้องถนนของ เอ่อสะพานข้ามแม่น้ำปิงตรงตลาดบ้านท่อนะทุกคนนะ แล้วก็นี่ก็คือระดับน้ำนะครับ คือ น้ำก็ ขึ้นจากเมื่อวานนิดหน่อยนะหลังจากที่ฝนตกลงมานะครับ ก็ขึ้นนิดหน่อยนะทุกคนนะไม่ไม่ถึงกับเยอะนะครับ ไม่ถึงกับเยอะอืมแต่กระแสน้ำก็ เชี่ยวเอาเรื่องเหมือนกันนะทางเนี้ย นะ อืม เดี๋ยวผมก็จะพาลงไป ใต้สะพานอีกเหมือนเดิมนะทุกคนนะไปดูบรรยากาศใต้สะพานว่าแบบตอม่ออะไรต่างๆเป็นยังไงนะครับ อย่าลืมติดตามชมในคลิปถัดไปนะครับทุกคนนะ จะพาลงไปดูใต้สะพานนะครับ ตอนนี้คือบ่ายสามโมงครึ่งนะฝนก็ยังตกลินอยู่นะ นี่คือ สภาพท้องฟ้านะฮะตัวนั้นก็คือด้านเชียงดาวด้านต้นน้ำนะครับ ก็ เอ๊ะถือว่าไม่ไม่ครึ้มเหมือนทางนี้เนาะ ด้านนี้จะครึ้มกว่านะครับแล้วก็ด้านในเมืองเนี่ยจะครึ้มกว่านะฮะ สภาพบนท้องถนนนะฮะก็ แบบ ว่างๆนะฮะ ว่างๆอาจจะเป็นเพราะวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หลายๆคนหยุดงานพักผ่อนอยู่ที่บ้านนะฮะแต่ก็คงจะแบบ เอ่อคึกคักหน่อยนะฮะในช่วงเย็นนะฮะคนอาจจะแบบ ออกมากินข้าวออกมา ซื้อ กับข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ออกมาหาอะไรกินอะไรต่างๆนานานะทุกคน อืม โอ้ด้านนี้เห็นรอยน้ำแบบชัดมากด้านนี้นะฮะเพราะว่าน้ำมันซัดตลิ่ง น้ำมันเซาะตลิ่งเข้าไปนะเห็นแบบชัดมากเลยนะทุกคนนะ อืม น้ำก็ไม่แดงเหมือนแบบสองสามวันที่แล้วนะที่แบบมันเพิ่งขึ้นมาใหม่ๆอ่ะเป็นน้ำภูเขาแดงๆเลยนะทุกคน เป็นน้ำภูเขาแดงๆเลยน้ำที่เพิ่งขึ้นมานะครับ อืม นี่ก็คือ สภาพท้องถนนของวันอาทิตย์นะฮะ ส่วนตอนนี้ยอดดอย ทางเทือกเขาดอยสุเทพนะฮะก็แบบ ยังมีมีแสงแดดนะฮะขึ้นเป็นหย่อมๆนะฮะมีแสงแดดออกมา แต่เนี่ย ดูน้ำนองบนสะพานทุกคน อย่าได้ขับรถเข้ามาใกล้เด้อ โมไซค์ ลื่นเลยนะฮะ ถ้าขับรถโมไซค์เข้ามาใกล้ๆเนี่ย ผมดูแล้วเนี่ย ลื่นฉลับปั๊บเลยเลยเนี่ย มันเป็นขี้โคลนอะทุกคน มันเป็นขี้โคลนแล้วก็เป็นแบบ ตะไคร่น้ำอะเขียวๆอะ อืม นี่ละฮะ ระดับน้ำขึ้นมาจากขึ้น ระดับน้ำนะเหมือนจะขึ้นหรือเปล่านะ ลง เออ น่าจะลงอ่ะ วันนี้ตอม่อน่าจะโผล่แล้วนะ ถ้าถ้าเกิดว่าระดับเนี้ยนะฮะ ตอม่อน่าจะโผล่แล้วนะครับทุกคน เนี่ยนะฮะ ดูไฟแดงก็ว่างนะครับ ไฟแดงว่างเลยนะฮะ ดู อืม ดูร่องรอยของน้ำนะครับ เนี่ย ดูร่องรอยของน้ำ น้ำมันก็พัดแต่หญ้าล้มเป็นแถบเลยนะฮะ วันนี้วันหยุดนะฮะ คนก็มาตกปลาเยอะนะ ที่ผมมองดู มีคนยืนอยู่ใต้สะพานเยอะเลยนะฮะ นี่นะทุกคนก็มาอัปเดต สภาพท้องถนนนะการจราจรในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะ ช่วงเวลาประมาณบ่ายสามนะครับ สภาพดินฟ้าอากาศนะครับ สำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะอยากจะเห็น บรรยากาศแบบนี้ของเชียงใหม่นะครับ ก็มาติดตามดูได้นะที่ช่องของเรานะฮะจะอัปเดตให้รู้เป็นระยะระยะนะครับ ทุกคนนะ ก็คือเป็นบรรยากาศเรียบง่ายของวิถีชีวิตเชียงใหม่นะครับ ทุกคนครับ เนี่ยนะฮะตอนนี้ผมก็จะเดินมาตลาดนะฮะ เดี๋ยวก็จะแวะลงไปถ่ายข้างล่างด้วยนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะฮะที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊งๆไว้ด้วยนะครับจะได้ดูคลิปใหม่ๆที่ผมอัปเดตด้วยกันนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ